สวัสดีครับ ลุงโจสมุนไพรโจฮักนะสารคาม พร้อมด้วยช่องป๋าจุ๋ยคนสารคาม ช่องนายรักต้นไม้ และอีกช่องหนึ่งช่องน้องใหม่ทองเอกไทยเดนมาร์ก เราก็จะมาพูดถึงที่เป็นข่าวคึกโครมกันทุกวันนี้ท่านผู้ชม และผมก็ได้รับหลายๆสายนะ คือแบบเยอะมากเลย และก็ลือกันว่าคุณโจรับซื้อไหมกิโลละ100,000 บาท เอ๊ะ ผมก็ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่คุยก่อนเป็นอะไร เขาบอกว่าเขาได้ยินจากเพจหนึ่งนะครับ แล้วก็พูดเอาโฆษณาชวนเชื่อต่างๆ มากมาย ไปโดนเขาหลอกอีกแล้ว ก็โดนเขาหลอกไงครับ เขาหลอกก็ยอดวิว ที่ผมมาพูดเนี่ยนะครับ คือเขาบอกว่าสมุนไพรชนิดนั้นเนี่ยทำให้ผู้ชายเปล่งปลั่ง ปึงปัง ฟิตเปรี้ย ในการกินยาดอง และขายกันเป็นกิโลละแสนแสนโอ้เป็นไปได้ไงท่านผู้ชม ชัวร์ก่อนแชร์ แชร์ก่อนชัวร์นะ เรื่องนี้ เอาท่านผู้ชม ในเมื่อเราโดนหลอกแล้วเนี่ย เราจะทำอย่างไร โทรมาหาโจโจมีข้อมูลนะ และก็มีหลักฐานนะครับ ว่าหลักฐานการคุยกับเพจนั้นนะครับเขาส่งมาให้ผมมากมายเลย แต่ผมไม่ได้ว่าเขานะ คือมันเป็นแนวทางของคนที่จะต้องโดนหลอก และคนที่หลอกเขาเนี่ย คือก็เป็นนิสัยและก็สันดานด้วยท่านผู้ชม คือดอกหลอกกับยอดวิวเนี่ย มันง่ายครับ ถ้าจะทำกัน แต่เราจะจริงใจและก็พูดความจริงได้แค่ไหนเอง แค่นั้นเองนะครับ ถ้าไม่ชอบผมก็ตรงคอมเมนต์เลยนะครับ วันนี้ผมจะมาปกป้องแฟนคลับของผมนะครับ คือจริงๆแล้วแฟนคลับเนี่ยเขาก็นะครับไม่รู้เรื่องก็มีนะครับ ถามมาคุณโจ ตั้งแต่ผมเดินทางไปบ้านญาติที่บุรีรัมย์เนี่ยนะ ผมได้รับตลอดสายเลยนะครับ แล้วก็ทั้งไลน์มาเยอะแยะมากมาย บอกว่าเขาเนี่ยโดนด่า โทรไปแล้วโดนด่านะ กิโลละแสน มันไม่มีหรอกครับ ก็โดนเขาหลอกอย่างแล้วล่ะนะครับ เป็นอย่างนั้นเกี่ยวกับสมุนไพร อบเชยเถา หรือเขาเรียกว่าพญารากหอม เขาเรียกว่าพญารากหอมท่านผู้ชม แต่เป็นเสียง อารมณ์เพลงเยอะ คือจริงๆแล้วนะครับ สมุนไพรพญารากหอมเนี่ยเป็นสมุนไพรที่ใช้รากในการที่มีสรรพคุณนะ ในการที่ทำให้หัวใจกระชุ่มกระชวยนะครับ และก็แก้อาการวิงเวียนหน้ามืดไม่เกี่ยวกับสมุนไพรบำรุงกำลังอะไรที่มากมายเลย แต่มันเป็นส่วนที่น้อยมากท่านผู้ชม ในการบำรุงกำลัง คือถ้าพูดถึงเนี่ยไปเทียบกับสมุนไพรอื่นอย่างเช่นปลาไหลเผือกเนี่ย อันนี้ที่โหลเลยนะ เขาเรียกว่าสุดท้ายเพื่อนเลยนะครับ คืออบเชยเถาเนี่ยเขาจะเอาไปทำเป็นสมุนไพรในการแก้อาการวิงเวียนหน้ามืดตาลายนะครับ และก็เป็นสมุนไพรในการบำรุงหัวใจนะครับทำให้หัวใจกระชุ่มกระชวยแค่นั้นเองท่านผู้ชมนะครับ เราโดนหลอกไปแล้ว ติดตามชมเลยครับอบเชยเถาพญารากหอม สวัสดีครับ ลุงโจสมุนไพรโจฮักนะสารคาม วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับสมุนไพรที่หลายๆคน โดนหลอกไปแล้วท่านผู้ชม ท้ายสุดก็โดนหลอก โดนหลอกยังไง คือโจเนี่ยนะครับ ก็จะได้รับสายแล้วก็มีข้อมูลต่างๆมากมาย ในเรื่องของแฟนคลับ คือแฟนคลับเนี่ยเขาก็ท่องเที่ยวหลายหลายหลายเพจหลายหลายหลายที่หลายทางนะในการเสพข้อมูลท่านผู้ชม ข้อมูลไหนจะเท็จข้อมูลไหนจะ จริงหรือไม่จริงเนี่ยนะครับ แฟนคลับบางคนเขาไม่รู้จริง ๆนะครับ เพื่อในเมื่อเขาไปดูแล้ว คุณก็ออกนะครับ บอกว่ากิโลละแสน ก็โทรไปเพจนั้น และนะครับเพจนั้นก็บอกว่าเดี๋ยวจะรับซื้อนะครับ ณตอนนั้นถ้าเห็นหน้าตาเป็นของจริงไหมเขาก็จะรับซื้อกิโลละแสน แล้วก็โดนหลอกไปขุดกันท่านผู้ชมแถวแถวชลบุรีเนี่ยมีเยอะมากนะครับ แฟนคลับผมเนี่ย แต่เขาก็ดูหลาย ๆ ช่องนั่นแหละนะครับ แต่เขาก็เป็นแฟนคลับผมด้วย แล้วก็ส่งข้อมูลมาให้ผมเพียบเลยนะ เป็นคำพูดคำจาที่แบบคุยกันแบบต่างๆ มากมายเลยนะครับ กิโลละแสน มันไม่มีท่านผู้ชมมีแต่โกหกโดนหลอกกันทั้งนั้นเลยนะครับ คือจะทำยังไงก็ได้ขอให้กูได้ยอดวิวอะ ประมาณนั้น แต่ท่านผู้ชม เรื่องของสมุนไพรเนี่ย นะครับ ในการที่จะเอาไปดองเนี่ย ถ้าหลาย ๆ ท่านทำเป็นยาดองแล้วเอามากินเนี่ย ก็ให้นึกถึงนะครับ โรคตับไว้บ้างนะครับ ถ้าไม่เชื่อผมก็แล้วแต่นะครับ ก็แล้วแต่เพราะไม่ใช่ญาติผมนะครับ แต่ว่าบางคนเนี่ยมาด่าผมนะ ตรงคอมเมนต์ ด่าเลยนะครับผมก็ชอบเหมือนกันคนที่ด่านะครับ คือมันทำไงอะ ตับคุณไม่ใช่ตับผม ใช่ไหมครับ พอผมพูดเรื่องจริงเหรียญน่ะมันมีสองด้าน เงินน่ะเหรียญน่ะมันมีสองด้าน ผมก็ต้องพูดด้านลบ บ้างนะครับ ไม่ใช่ว่า โอ้ยกิโลละแสน แห่กันไปขุดเลย ทีนี้ก็โทรถามเลยนะ โทรถาม เบอร์โทรเขาไม่ค่อยให้หรอก ให้แอบแอบแต่ของผมเนี่ยมันขึ้นตรงหน้าจอเลยนะ ผมมีเบอร์โทร มี ID ไลน์เลยนะครับไลน์เข้ามาเขาก็โทรมาหาผม ทั้งที่ไม่ใช่เรื่องของผมเลย บอกว่าคุณโจซื้อผม กิโลละแสนไหม คุณป้าก็มา คุณป้าก็โทรมานะ อยู่แถวชัยภูมิขอนแก่นขุดมาเพียบเลย กิโลละแสนคุณโจซื้อไหม10 บาทผมยังไม่ซื้อเลยทำไมแถวบ้านผมเยอะแยะ มันเป็นสมุนไพรที่มีสรรพคุณในการบำรุงหัวใจทำให้กระชุ่มกระชวยเฉยๆและ อาการแก้อาการวิงเวียนหน้ามืดตาลายท่านผู้ชม แต่ไม่ได้เอาไปดองเหล้ากินนะครับขอบอกแล้วถ้าใครจะกินยาดองเหล้าถ้าบอกไม่ฟังนะ ไปเช็คค่าไตก่อน กับค่าตับนะครับค่าตับก็ณตอนที่ก่อนกินยาดองเนี่ยเป็นยังไงและหลังกินยาดองเป็นยังไงนะครับ ไปโดนเขาหลอกอีกแล้ว น้องแก้วไม่เข็ด ท่านผู้ชมคือโดนเขาหลอกอะนะครับกิโลละแสนมันไม่มีนะครับมันไม่มีเลย แต่ว่าสรรพคุณที่เราจะมาใช้จริงๆอ่ะท่านผู้ชมผมวางก่อนไม่มีประโยชน์อะไรนะครับแต่นี้ผมดองอย่างอื่นนะ คือจริงๆแล้วสมุนไพรอบเชยเถานะครับหรือพญารากหอม มันเป็นรากเดียวแต่เขาจะมีกลิ่นหอมนะท่านผู้ชม จริงๆแล้วโจเอามาทำผลิตภัณฑ์ที่เอาไว้ใช้ตัวเองเนี่ย ไม่ได้ทำสู่ตลาดนะเอาไว้ใช้เองแต่แฟนคลับบอกว่าคุณโจมีไหมโน่นนี่นั่นบางทีผมก็หาได้เท่าที่มีเวลา นะครับและก็ท่านผู้ชมทราบไหมว่าพญารากหอมเนี่ยนะครับหรืออบเชยเถาเนี่ย ถ้าผลของเขาเนี่ยเอาไปทำอย่างไร ผลของเขาเนี่ย มันมียางที่มากมายท่านผู้ชมยางเนี่ยนะครับเวลาเราต้มกินจิ้มกับน้ำพริกแล้วอย่างไรก็แล้วแต่ท่านผู้ชมน้ำพริกปลาป่นยังไงก็แล้วแต่น้ำพริกปลาร้าก็แล้วแต่ คำว่ามียางเนี่ย พวกผลของเขาเนี่ยมันก็ยังมีความที่ยางตรงนั้นอะถึงต้มก็ยังมียางอยู่นะ มันก็สามารถไปทำลายไตได้ท่านผู้ชมเป็นนิ่วในไตได้ด้วย นะครับเมื่อวานนี้ผมพูดถึงเรื่องนิ่วในไตแล้วนะครับผลไม้อะไรก็แล้วแต่ที่มียางก็สามารถที่จะทำให้ท่านเป็นโรคนิ่วในไตได้เช่นกันท่านผู้ชมและก็มีอาการของไตเสื่อม เอาละนะครับทีนี้ เป็นอย่างไรถ้าเอาไปดองเหล้า ก็จะทำให้ท่านเป็นโรคตับ ตับแข็งตับวายและเป็นมะเร็งตับในที่สุด ผมมาพูดนี้ก็คือว่าเหรียญมันมีสองด้านนะท่านผู้ชม นะครับผมก็พูดไปอีกทางหนึ่งแต่ทางหนึ่งเนี่ยทางดีเป็นยังไงทางดีนะครับเอาไปตากแห้งนะครับตากให้แห้งเลยนะท่านผู้ชม ส่วนมากที่เป็นรากเนี่ยในการตากเนี่ยก็จะประมาณ 4-5 แดดเท่านั้นถ้าแดดจะจัดนะ คือไม้ใดก็แล้วแต่ที่เป็นรากเนี่ยเราฝานบางๆหรืออะไรก็แล้วแต่หรือทุบให้ละเอียดก็แล้วแต่ทุบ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 ตากแดดให้แห้งเนี่ยเขาจะใช้ประมาณ 4-5 แดด ในการที่จะตากนะครับ ตากพอแห้งแล้วทำยังไง ก็เอามาต้มกินแค่นิดเดียวทำเป็นชาท่านผู้ชม เพื่อบำรุงหัวใจ พญารากหอมนะ และทำให้ร่างกายกระชุ่มกระชวยแค่นั้นเอง ไม่ได้ทำให้กระดอนนะคึกตั้ง คิดไปกันใหญ่แล้วนะครับ กระดอนนะมันไม่แข็งหรอก เมียใช้ไปซักผ้ามันจะแข็งได้ไงอะ ถูกไหม นะครับ คือมันทำให้หัวใจกระชุ่มกระชวยนะครับ และร่างกายขับเหงื่อได้ดีนะครับ แก้อาการวิงเวียนหน้ามืดตาลาย คืออาการวิงเวียนหน้ามืดตาลายมันก็ประกอบด้วยหลาย ๆ อย่างท่านผู้ชม ถ้าหลาย ๆ ท่านเป็นโรคความดัน ไม่ว่าจะดันสูงหรือดันต่ำก็แล้วแต่ท่านผู้ชม เราก็สามารถที่จะเป็นหน้ามืดตาลายได้ ทีนี้กินสมุนไพรชนิดนี้ได้ไหม ได้ท่านผู้ชมแต่อย่าบ่อย อาทิตย์หนึ่งก็ 2-3 วันได้นะครับ หรือมีอาการแล้วค่อยมาต้มกิน แก้อาการวิงเวียนหน้ามืดตาลายเท่านั้นนะครับ ไม่ได้เอาไปดองเหล้าสักหน่อย นะครับ การดองเหล้านี่เป็นคือพวกที่อยากกินเหล้าอ่ะ ก็เลยหลีกเลี่ยงเมีย ว่า กินยาดองเหล้านะเธอกำลังจะได้ ฟุตฟิต ฟุตปิด สู้ซ่าว่างั้นเถอะ จริงๆแล้วมันเป็นพวกขาเหล้าที่แบบหาทางออก และเอาไปดองเหล้ากลัวเมียว่างั้นเถอะ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ ทีนี้ถ้าคนเอาไปดองเหล้าก็อย่างที่ว่านั่นแหละเนาะพูดมากก็มันก็จะเยอะไปนะท่านผู้ชม ทีนี้ที่บอกว่า เอาไปทำยังไง เอาไปต้ม นะครับ ต้มพอประมาณนิดๆนะท่านผู้ชม แล้วก็น้ำร้อนประมาณสัก2 แก้ว3 แก้วนะครับ คือพอให้มีกลิ่นหอม กินแล้วมันชื่นใจไง นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าใช้ให้ถูกด้วยการต้ม ไม่ได้เอาไปดองนะครับ ทีนี้พอต้มเสร็จแล้วเรากินยังไงท่านผู้ชม แล้วก็ น้ำแก้วหนึ่งนะครับรินมาแก้วหนึ่งเป็นแก้วกาแฟก็ได้ท่านผู้ชม เราก็กินแต่เขารู้สึกว่ารากออกจากขมๆเนี่ย ขมแล้วหอม เขาเรียกว่ายาขมนั่นแหละนะครับ ยาขมส่วนมากนะครับ ถ้ากินบ่อยๆก็จะมีผลต่อไต นะครับ มีผลต่อไตและก็หัวใจท่านผู้ชม คือหัวใจก็อาจจะมีการเต้นผิดจังหวะ และก็ส่วนไตเนี่ยก็อาจจะแบบทำไตก็เสื่อมตามสภาพได้เร็ว แทนที่มันจะ9 ปี 10 ปีแล้วค่อยเสื่อม อันนี้มันหวบเลยอ่ะคุณกินยาดองอ่ะภายในปี 2 ปีอ่ะ ไตเสื่อมเลยนะครับ ไตเสื่อมไตวายในที่สุดเลยนะครับอันนั้นก็กินยาดอง เพราะฉะนั้นนะครับ ในการใช้สมุนไพรท่านผู้ชม ต้องมองให้ลึกๆว่าเขาจะเอาไปทำอะไร ศึกษาให้ดีๆ ไอ้พวกที่คอเหล้าเนี่ยเราเข้าใจแล้วล่ะนะครับ คือเป็นทางเลี่ยงเฉยๆนะครับ คือสมุนไพรอะไรก็แล้วแต่รากของพญารากหอมเนี่ยเขา มียางนะ แล้วถ้าเราทำให้แห้งยางมันหายไหมไม่หายมันก็ยังมีสารตัวนั้นอยู่แต่ถ้าเราต้มเราใช้ความร้อนเนี่ยท่านผู้ชมร้อนน้ำเดือดเนี่ย ไอ้พวกสารระเหยที่เป็นยางพวกนั้นมันก็จะหายไป เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เฉพาะตัวยาที่มันเป็นประโยชน์ต่อร่างกายกินแล้วกระชุ่มกระชวยนะครับบำรุงหัวใจและแก้อาการวิงเวียนหน้ามืดตาลายท่านผู้ชมอาทิตย์หนึ่งก็กินแค่วันสองวันก็พอไม่ต้องกินเยอะ นะครับแค่นั้นเองนะครับไอ้กิโลละแสนกิโลละแสนสองแสนน่ะมันไม่มีหรอกนะครับทีนี้มาต่อผมอีกนะ คุณโจครับ กิโลละ5,000ก็ซื้อให้ผมเถอะ พี่ผมไม่ได้เป็นคนออกคลิป ผมไม่ได้บอกว่ากิโลละแสน ไม่มีนะครับคุณป้าก็โทรมาคุณโจกิโลละแสนน่ะเขาคุยกันในนั้นน่ะเขาพูดออกมาเลยนะว่ากิโลละแสนฝรั่งแห่ซื้อจีนแห่ซื้อบ้างบ้าบอคอแตก ไปโดนเขาหลอกอีกแล้ว นะครับสมุนไพรชนิดใดก็แล้วแต่ท่านผู้ชมในการที่เราจะมาศึกษานะครับด้วยกันนะครับติดต่อโจก็ได้นะท่านผู้ชมเป็นที่ปรึกษาได้ย่อยๆนะครับมีเวลาผมก็ตอบยังไม่มีเวลาผมก็ยังไม่ตอบ นะครับ เราก็มาพูดกันท่านผู้ชมว่าเราอย่าหลงเชื่อนะครับบางเพจเนี่ยก็มาพูดเอายอดวิวนะครับได้ยอดวิวเยอะเขาก็ได้เงินเยอะจาก YouTube ไง นะครับแต่ว่าเขาไม่สนใจเรื่องคุณจะมาด่าเขาหรอกพวกนี้เขาไม่สนเขาหน้าด้าน นะครับ เขาก็เลยยังลอยหน้าลอยตาอยู่พุงพุ้ยอยู่นั่นน่ะอ้วนตุ๊ปุ๊อยู่งั้นน่ะ พูดคลิปอ่ะนะครับ เชื่อไม่เชื่อคนนะครับถ้าร่างกายดีนะครับหัวใจดีกล้ามเนื้อดี ถูกไหม ไม่ปล่อยให้ตัวเองอ้วนหรอกมาจัดรายการอย่างเงี้ยถูกไหมล่ะครับ อ้วนอย่างนั้นใครจะเชื่อนะครับว่ากระดอนมันจะแข็งไม่มีนะครับเรื่องเพศนี้ผมก็ศึกษามาพอสมควรท่านผู้ชมจะแข็งได้ก็ต่อเมื่อหนึ่งนะ เส้นเลือดของเราเนี่ยไปเลี้ยงหัวใจ ไปเลี้ยงเนี่ยไปเลี้ยงหัวใจสองไปเลี้ยงสมองสามไปเลี้ยงส่วนบริเวณของที่เป็นกระดอนั่นแหละนะครับไอ้นี่สั่งไอ้นี่เต้นไอ้นั้นมาก็แค่นั้นเองนะครับแล้วถ้ามีไขมันกับน้ำตาลในเลือดสูง เป็นยังไงไขมันพวกนั้นมันก็ไปอุด ตรงบริเวณเกาะผนังตามหลอดเลือด สมองสั่งอยู่นะมันอยากอยู่เนี่ยมันอยากอยู่มันแข็งอยู่ท่านผู้ชมมังกรมันอยากแข็งอ่ะแต่มันไม่แข็งเอากินยาดองซัดยาดองไปเลยทีเนี้ยเอาตับไตก็วายอีกอ่ะหัวใจเป็นไง หัวใจก็เต้นตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับคือมันกินยาดองเข้าไปไงนะครับประสาทสั่งสมองอ่ะเลือดไปเลี้ยงสมอง มันจะแข็งหรือไม่แข็งกระดอแข็งหรือไม่แข็งอ่ะมันมีอยู่3อย่างท่านผู้ชม เอา3อย่างนะเลือดไปเลี้ยงสมองสั่ง หัวใจเต้นในการสูบฉีด3ก็คือส่วนที่เป็นกระดอนั่นแหละนะครับ จะแข็งหรือไม่แข็งมันมาอยู่ที่ไขมันกับน้ำตาลในเลือดอีก2อย่าง ถ้าไขมันไปเกาะในผนังหลอดเลือดโอ้ยสวัสดีครับจบเลยคือกลับบ้านเก่ายังไงกระดอก็ไม่แข็งนะครับ ไม่ต้องโฆษณาให้มากมายเลยนะครับไอ้เรื่องยาดองเนี่ยนะครับและก็ไอ้กิโลละแสนไม่มี นะครับไปโดนเขาล่อออกอีกแล้ว กดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งที่ YouTube ช่องโจฮักนะสารคาม ช่องป๋าจุยคนสารคามช่องนายรักต้นไม้ ช่อง ทองเอกไทยเดนมาร์กโจจริงใจ ปรึกษาได้ท่านผู้ชม ID Line และก็เบอร์โทรศัพท์นั่นแหละ สวัสดีครับพญารากหอมเป็นสมุนไพร บำรุงหัวใจ ทำให้หัวใจชุ่มชื่นกระชุ่มกระชวยร่างกายกระปรี้กระเปร่า และก็ แก้วิงเวียนหน้ามืดตาลายโอ้ สวัสดีครับ